1 2 3 4สุดท้าย5แป๊บหนึ่ง โห กำลังสิดัง ความรักกำลังถามหา เนื้อคู่ อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ แต่ว่า มันมีขอแม่อะ ได้ยางเสียยางอะเข้าใจบ่
เออ คือหนูกำลังสิไปคัดโตทีมชาติอะค่ะ
ไปคัดตัวทีมศาสตร์ ตอบได้คำเดียวเลยได้
เรา เป็นจั่งใดละเน้อความรัก
แบบหนึ่ง เอ๊ะ ความรักนี่ คือจังหวะจะได้เนื้อคู่มื้อนี้นี่ล่ะ ปานว่าลูกเทวดาเลยล่ะมันแบบเบิ่งเราเห็นเลยน่ะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใกล้แบบใกล้ที่จังมองเห็นเลยเนี่ย
เฮียบนครับ
ใกล้ อ้าวน้องเทพ ตามหาพี่เจอได้ยังไงเนี่ย
นี่ชื่ออะไรครับ
อ้าว ก็ชื่อพี่อุบลไงจ๊ะแค่นี้ก็จำไม่ได้แหม
เปล่าครับ คนนี้ครับ
หนูจ๋า ที่เบิ่งดวงแล้ว คนนี้น่ะบ่แม่นเนื้อคู่หนูดอกเป็นเนื้อคู่ของพี่ ส่วนอยากรู้ว่าเป็นไผเนี่ยมุ่นงานไปเบิ่งขนาดตลาดคุณไปที่สำคัญ อย่าลืมวางเงิน99 บาทเพราะว่าพี่จะไปทำบุญ เปล่าว่างเปล่าลูก
เฮ้ย นี่ถามยังไม่ตอบเลยอ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกดค่ะ
เอ้า ฝากกูนะ แต่ดิ เชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวจะดูดวงเนื้อคู่ให้นะ